ลุค ลีทายาทตระกูลลีลูกชายมหาเศรษฐีสามีแป้งอรจิราหล่อระดับพระเอก และได้ข่าวว่าพี่ชายคนโตคนนี้เขาห่วงน้องเลอาหนักมาก ถึงกับบอกผู้ชายคนไหนจะเข้ามาจีบน้องสาวต้องผ่านด่านเขาก่อนกันเลยล่ะค่ะ
You have to get through me and Lucas and then my dad. It'll be a 3-round process, okay?
คือบ้านนี้เขาพรีเมียมจริง เพราะไม่กี่เดือนก่อนแป้งก็ทำเอาสาวๆว้าวไปกับการเปิดตัวลูกชายอีกคนอย่างลูคัส ที่มีศักดิ์เป็นพี่ชายคนรอง คนนี้ก็ตี๋อินเตอร์ไม่แพ้กันเลย จนบอกได้ว่าน้องเลอาโชคดีมาก ที่ยังไม่ทันได้เป็นสาวก็มีบอดี้การ์ดกันผู้ชายไว้ก่อนทั้งสองคนเลย แถมคุณพ่อหมีอย่างไลโอเนลลีเขาธรรมดาน้อยซะที่ไหน ระดับประธานบริษัทดังด้านอสังหาริมทรัพย์ และมีกิจการมากมายที่สิงคโปร์กันเลย เรียกได้ว่ารวยมากจัดว่าเป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่งแต่แป้งกลับบอกว่าเราไม่ได้รวยขนาดนั้นแค่ไม่ลำบากเท่านั้นเอง
คือในส่วนตัวปังไม่ได้คิดว่ารวยปังคิดว่าแบบมันก็แค่ไม่ลำบากอะค่ะ
ทำเอาแม่ๆถึงกับบอกชอบนางพูดจาดีไม่เวอร์ธรรมชาติเป็นที่หนึ่งอีกด้วยเพราะตอนที่รายการดังไปเปิดบ้าน 40 ล้าน 4 ชั้นของเธอ ที่แป้งทุบบ้านเก่าสร้างใหม่เพราะอยากให้อยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่และครอบครัวของพี่ชายก็ทำเอาคนดูบอกนี่แหละบ้านที่คนอยู่จริงๆแบบสไตล์ไปคนละทิศคนละทางโซนใครก็แล้วแต่คนชอบแต่ดูแล้วสบายใจแป้งเธอความคิดดีมาก
พอทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ใช่แหละมันก็ต้องบานแหละเพราะคนมันแบบมันเยอะมันอยู่กันเยอะ
แถมยังสวยวันสวยคืนล่าสุดแป้งในวัยเลข 4 กับชุดบาร์สีทองคุมด้วยซีทรูบางเบามากับเค้กสีดำประดับด้วยเพชรเลอค่าก็งดงามมากบอกเลยว่าเฟรมนี้สามีใจละลายแน่นอนด้านน้องเลอาเองก็สวยน่ารักได้แม่มาแบบ3 ล้านเปอร์เซ็นต์เป็นหนูน้อยวัย 4 ขวบที่ฉลาดเรียนรู้เร็วมากตัวแค่นี้แต่พูดเก่งคล่องปอเลยและเลอายังติดแม่แป้งมากขนาดมามีแต่งตัวสวยเตรียมไปทำงานแล้วลูกสาวยังงอแงไม่ให้ไปเลยค่ะเพราะอย่างที่รู้กันว่าสองแม่ลูกเขาตัวติดกันมากไปไหนมาไหนด้วยกันตั้งแต่อ้อนแต่ออดให้เวลาลูกเป็นที่หนึ่งพอแป้งและพ่อหมีตั้งใจมีลูกสาวคนนี้มากขนาดเพื่อนอย่างวุ้นเส้นยังบอกเลยว่าตั้งแต่แป้งรู้ตัวว่ามีเลอาก็เปลี่ยนไปมากดูสดใสและแฮปปี้สุดๆชอบแป้งเวอร์ชันนี้จังเลยและแป้งเธอก็เลี้ยงลูกดีจริงๆกับวิธีให้ความอบอุ่นเอาใจใส่เต็มที่แต่ไม่ได้ตามใจต้องฝึกความอดทนลูกตลอดนับว่าเธอมีความเด็ดขาดอยู่พอสมควร
ถ้าเกิดว่าเราตามใจปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับเขาชนะแล้วเขาจะรู้ว่าแบบวิธีนี้คือได้ผล
ไม่ใช่แค่ความเป็นแม่ที่แป้งทำได้ดีความเป็นเมียผู้หญิงคนนี้ก็น่าชื่นชมไม่แพ้กันกับเรื่องราวที่ว่าเธอและพ่อหมีมีนิสัยเหมือนกันมากมีความเป็นผู้นำสูงทั้งคู่ทั้งสองจึงไม่เข้าใจกันบ่อยครั้งไม่ค่อยมีภาพสวีทเหมือนคู่อื่นเขาแต่พอมีก็น่ารักไม่หยอกเลยกับโมเมนต์CEO คนดังขับมอเตอร์ไซค์พาเมียซ้อนรอบกรุงเทพพ่อหมีที่ดูเก่งๆแต่ก็ดูมุงมิงกันมากเลยล่ะค่ะนี่แหละคู่แท้ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรไม่โรแมนติกไม่หวือหวาแต่พวกเขาก็อยู่ด้วยกันทุกวัน จนบอกได้เลยว่าแป้งเธอโชคดีมากที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำมามันส่งผลให้เธอได้มีครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์พร้อมแบบนี้ค่ะ